ใหม่ให้ค่ะ
ใช่
เคยเจองงเลยมุกไปไหน
เห็นมีคนพิมพ์มาคิวสาม แอดมินดูให้หน่อยนะลูก
ไม่รู้กลิ่นหมาหรือกลิ่นอันนี้ ตลบ มาค่ะ
อ่ะหนึ่งหมื่นแปดพันคนดูจ้ะ
อ่ามานี่ที่หนึ่งค่ะไว้ค่ะ
คิวที่ยี่สิบสาม
เธอชนรู้แล้วเสือวางโทรศัพท์มันเลยสั่น
โอเค
อ๋อก็ว่าอยู่
เจ็ดจุดหนึ่งสาม
ไว้หูหัก
เอามาคืน
สีครีมอมส้มค่ะ เจ็ดจุดศูนย์แปด
ฉันรู้แล้วเข้าไลฟ์พี่บุ๋มย้อนหลังดิตอนที่เราเล่นเกมอ่ะหูยังอยู่ปะ เพราะเธอชอบหยิบโทรศัพท์มาตอนที่เราได้แต่ฉันดูให้ อยากรู้ว่ามันหายตอนไหนไง
สีครีมอมส้มค่ะ
ให้ฉันช่วยหาไหม
เจ็ดจุดหนึ่งเก้า
อยาก
อารมณ์เสียละ เนี่ยแหละ
Triple White ค่ะ
เป็นคนที่ทำให้ทุกคนหยุดยิ้มได้ ไอคิวนั่นแหละ
เจ็ดจุดสามหนึ่งค่ะ
บุ๋มค่ะ
เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ เจ็ดจุดสองศูนย์จ้า
ที่มา
เราเล่นหมาเรา
ที่มาเขาว่า กูอยู่ของกูดีๆ ลูกอมพี่จุ๋มไปไหนอยากเอามากินบ้างอะหมดแล้วเหรอ
ไอคิวนะ เจอยังเสือ
ฟอร์สค่ะ สีไว้ เจ็ดจุดหนึ่งหก หกจุดเก้าห้า เจ็ดจุดศูนย์เก้า
วางให้ดีๆกันเดี๋ยวงง
เจ็ดจุดศูนย์สี่ นี่ไง ก็เดี๋ยวก็ค่อยชิดไง
เสือเจอยัง
หูเหรอ
ไม่ในลูกอมนะ
เจอแล้วครับ
สีครีมนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์
เหมือนมีอยู่เลยอ่ะ มีอยู่ปะ
ไม่เห็น สีครีม
นะ เขาทุกคนขอแป๊บนึงนะ
อยู่ อยู่ในหายในบ้านเหรอสีครีม
หายที่นี่ หายที่นี่
สีครีมอมส้มค่ะ
แล้วเกิดไปหายบ้านปู่เจทำยังไงอ่ะ
เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ อาจจะหายตามทางปะ
เออ เออ
มีอยู่
ไม่ อันนี้หลังจากกลับมาจากบ้านพ่อ
เออ
ในหลังนี้
เราเล่น
ฉันว่า
ไม่ได้หลังกลับมาจากบ้าน
เกม
ฉันว่านี้
พ่อ เราเอานี้เสร็จแล้วค่อยไปบ้านพ่อกัน
ห้องครัวหรือเปล่า
ไม่เราเอาไลฟ์ไปบ้านพ่อด้วยไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงก็อันนี้มันตอนเล่นเกมเล่นเล่นก่อนไปเหรอ
เด้นกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วสิพอเล่น
ก็กลับมาแล้วไงมันยังอยู่ไง
เอออยู่ในนี้แหละเดี๋ยวฉันหาให้
ไว้หนึ่งค่ะ
หาเร็วคิว
นี่ไงมัน
อาจจะร่วงในนี้คิว
เจ็ดจุด
ช่างมันเถอะ
มันสีแดงดูสิไหนไหนดูสิ
สี่
มันมีอยู่เห็นปะดูหูดิ
เก้าค่ะ
เออใช่
เอ
ซูมไม่ได้ซูมไม่ได้
อ เออ
ทวินนะคะสีครีมอมส้มค่ะ เจ็ดจุดสามศูนย์ค่ะ
อ่ะถือ
นี่ตลกอ่ะ
จริง
เจ็ดจุดศูนย์เก้า
ตลกจริง
ฉันนึกออกพอดีว่าหล่อนเขาโทรศัพท์เข้าไลฟ์
ไหนดูสิ
ทวินค่ะสีครีมอมครีมโรสนะคะ
สรุปหมาคิดว่าเป็นอาหารก็คือกินไปแล้ว
เจ็ดจุดศูนย์สามหมาฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
กินไปแล้ว
เจ็ดจุดสองเก้า
อืม เลี่ยคู่มันยังกินเลยเนาะ
ตอนที่ฉันออกไปกับพี่จุ๋มหล่อนทำ
มันกินขี้เนาะมันรู้อะไรกินได้
ฉันว่าอยู่ห้องนู้นปะ
ทวินค่ะสีครีมโรสเหมือนกันนะคะ เจ็ดจุดสี่สาม
เสือ
ค่ะ อันนี้เหลือบสวยนะมีความอมทองนะคะ เจ็ดจุดศูนย์เก้า ค่ะ และเบี้ยสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
เหลือเจอแล้วนี่ไง
เก้าสิบสิบเอ็ด
ไหนคิวคิวเก่งอ่ะ
ใช่
อีดอก
บิวคิวหยิบขี้หมามาทำไม
อาหารหมาปะ
อาหาร
หมา คิดแต่ว่าคนอย่างคิวจะหยิบขี้หมา
สีครีมโรสสวยมากมีความอมม่วงมีความเหลือบเบาๆนะคะเจ็ดจุด
ก็มันมานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้
สองศูนย์ ค่ะ
จุ๋มกับทิวชอบมากอะไร
เม็ดสุดท้ายสวยชอบประทับใจ
นี่ อุ้ยดูเป็นของหนู
เรียบร้อยนะคะอันนี้ของคิวที่ยี่สิบสามขอบคุณนะคะต่อไปคิวที่ยี่สิบสี่คีนสองได้สองค่ะ นี่เรามีกี่คิวเนี่ย
เล็กมากเลย
จริง
แล้วเป็นหูที่เล็กจัด
แล้วพื้นดำด้วย อยากกินน้ำผลไม้
พี่เสียงไม่ได้ยินเสียงลวกเหรอวะเนี่ย หรือว่าในกระเป๋ากางเกงตัวเองคิว
เออ
คนแล้วไม่มี
ทวินนะคะสีครีมอมส้มนะคะเจ็ดจุด
ใจเย็นนะเจอย่าเพิ่งไปนะ
ศูนย์แปด นะคะ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นี่เริ่มจากสีธรรมชาติก่อนนะแม่ เม็ดต่อไป เป็นไว้นะคะหนึ่งเม็ดนะ เจ็ดจุดสองหก ค่ะ
มันไปอยู่ตรงไหนของบ้านบ้างวะ
ใช่ไหมเดินไปทั่วนี่แล้ว
หล่อนต้องนั่งคิด
วู้ ควอตค่ะ เป็นเขียวแบบว่าออกเป็นเหมือนเขียวมิ้นท์เป็นเขียวแบบไล่สีเบาๆนะคะ
มันก็คงวิ่งอยู่ในนี้แล้วมั้ง
เจ็ดจุดแปดสอง ค่ะ
อันนี้กี่เบี้ย
หกจุดเก้าเจ็ด
หนูว่าหลังบ้านตอนที่มันมานั่ง
เจ็ดจุดหนึ่งเก้า
คือดูสิคิว
พี่
เจ็ดจุดห้าเก้า
อะไรลูก
ครับ
มาที่หยุม เดี๋ยวมา
โอ้ triple ค่ะสี light pink นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ
เจอแล้วคิว
จริงปะ
ฮะ
หนึ่งเก้า
อยู่หลังบ้านจริงๆใช่ไหมว้าว
เยอะ
เออ
ฉันว่าแล้วเนี่ย
อย่ากิน
หยอด
เอากาวกาว
สบายใจยัง
ก้าวอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอา
เอาใส่ซิปล็อกไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาเตาไปเก่งให้
เจ็ดจุดสองเจ็ด
ฉันว่าแล้วต้องหาหลังบ้าน
อือหือ
เข้าไปเจอเลยเหรอ
แล้วก็ก้มลงตอนแรกนึกว่าเห็บ ตรงพื้นน่ะคิ้วนี้เอากาวนี่ได้ไหม
ก็กาวหยอดมุกมาไม่ได้นี่ไง
เหรอเออไป
มาไอคิวทำให้ ไอคิวหยอดกระเป๋าอยู่
ไออันนี้ไอคิว ตอนแรกนึกว่าเห็บ
อันนี้
เรียบร้อยนะคะคิวที่ยี่สิบสี่แม่
ที่ก้มลงดูคิดว่าเม็ดแตงโมน่ะ
สบายใจยัง
กี้จนนาฬิกาแจ้งเตือนเดซิเบลแล้ว
ต่อไปคิวที่ยี่สิบห้านะคะทีมหนึ่งได้หนึ่ง
อ๋อเงิน
ถ้าไอคิวไม่เข้าดูย้อนหลังก็คิดว่าหายที่อื่น
นั่งคิดแทนมันไงมันพูดทั้งวันเหมือนขวัญอะชินจังหายชินจังหาย
ถอดใจแล้วบ้าง แม่คิวลองของคิวหายบ้าง
ฉันก็เปย์ก็ฉันบอกอยู่ตอน
อืมสวย
Sunny Angel อะ
เป็นแบบม่วงลาเวนเดอร์สวย
ก็บอกไม่ไอคิวหายไอคิวต้องโทรมาตอนตีสามป่ะไอคิว
แปดจุดสามสี่ค่ะ แปดจุดสามสี่
มันไม่สบายใจนะ
triple ค่ะ triple สีครีมอมอมอมแบบแบบม่วงม่วงนิดนึงนะคะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ค่ะ เจ็ดจุดศูนย์สี่ เจ็ดจุดสามห้า พี่เก่งจะเสร็จยังเนี่ยซื้อร้านเค้กเขาไหมกินได้ไหม
อยากกินโดนัทร้านนั้นไหม
เข้าไหมกินอะไรวะ
เรียบร้อยค่ะของ
เขาปิดยัง
ปิดแล้วมั้ง
คิวที่ยี่สิบห้าต่อไปคิวที่ยี่สิบหกค่ะทีมหนึ่งเรียก
ทุ่มครึ่งแล้ว
อยากกินนมปั่นอะ
ร้านเค้กน่าจะปิดแล้ว
เสือมาเร็ว
แป๊บนึง